สวัสดีครับ เมนูเย็นนี้ลาบปลานะครับลาบปลา ลาบปลาครับลาบปลา แม่มึงไปเอาถุงดำมาซีกให้ซีกให้ดิจะลองเคียงปลามันกระเด็นนะ นี่ต้มน้ำปลาร้าครับนี่ต้มน้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าครับหัวปลาอิสบครับ สุดจัดประบอกครับ วันนี้แม่บ้านโอ้โหพวงไข่ครับพวงไข่ ไข่ครับไข่ไข่ไข่ใบศพครับ ไข่ครับเนี่ยเห็นนะไข่มาแล้วโอ้โห ผมลาบใส่น้ำปลาร้านะครับ สูตรอีสานบ้านเฮาครับ เลิกจากงานมาก็มาทำกับข้าวครับ พ่อครัวหัวป่าครับแซ่บๆ ส่วนหอมผักชียังไม่ได้ซอยเลยครับพริกผงข้าวคั่วเตรียมแล้ว ครับ ลาบปลาครับวันนี้ลาบปลา เมนู ลาบปลา แม่บ้าน ซื้อปลาอิสุกมาให้ลาบครับ อ้าว ลาบปลาอิสบครับ มีดอันใหญ่กว่านี้ไม่มีครับ เฮ้ย แม่บ้านบอกว่า แกทำเลยนะท่า ทำแซ่บๆ แม่บ้านบอกว่าทำกับข้าวแซ่บ ทำเลยนะแก ครับเพื่อนๆ กินข้าวกับไชยยงค์ ชาแนลนะครับ วันนี้ ลาบปลาครับ ลาบปลา ปรุงนี่เราจะไม่ได้ใส่อะไรเลย น้ำก็ซื้อกับไม่ได้ซื้อเลย ปรุงให้ ปรุงไว้ดิ ลาบปลาครับ ลาบปลาอีสบ
ยัง
ย่างหมูกินข้าวลาบปลา
เออ ให้มันกินเนาะ ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่อะไร เอา
เบอร์ที่ว่าจะปรุงไง
แกกระปุกใส่น้ำ ใส่ชูรสเนาะ ที่จาง
พอดีเป๊ะเลย
พอดีก็ไม่ต้อง
ไป อ่ะ กบมันมาให้ใครเนี่ย อันนั้นมันออกเลย
ครับ ครับ
มีมารยาทมาอยู่บ่
ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ลาบปลาแซ่บๆ กับไชยยงค์ ชาแนลครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ จากใจจริงไชยยงค์ ชาแนลครับ